สวัสดีครับพี่น้องเจอกันยามเย็นๆนะครับ ข้างคลองเลยนะครับ วันนี้ ครับ ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ พบกับเรานะครับเต้วิถีบ้านเรานะครับ ออกมาหาเลาะตกปลาไหลตามเคยนะครับ นี่ครับเป็นคลองน้ำแห้งนะครับ หมายสวยๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีรูให้ตกมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ไปดูครับ มาดูรูแรกกันนะครับ นี่ครับผมเจอแล้วนะครับรูค่อนข้างใหญ่เลยครับ สวยมากเลยนะครับรูนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจนะครับรูนี้ รูใหญ่ด้วยครับรูสวยด้วย ผมเปิดลงมาจากข้างบนเลยนะครับรูนี้ มันอยู่สูงนะครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าได้ผลงานหรือเปล่านะครับ นี่พามาตามหาเจ้าของรูนะครับ ของรูจะอยู่หรือเปล่านะครับ ไปดูนะครับว่าเจ้าของรูจะอยู่หรือเปล่า ครับใส่และจัดสายดีๆเหมือนเดิมนะครับ เบ็ดเรา ครับไปดูรูต่อไปนะครับ มาดูรูนี้อีกหนึ่งรูนะครับรูใหญ่มากเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีตัวอยู่นะครับ ดูเหยื่อของเราคันนี้ครับ เป็นหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันไว้เลยนะครับ ดูนะครับ หย่อนไว้เลยนะครับรูนี้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราน่าจะตกหลายคันอยู่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูตอนลุ้นตอนยามกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนใส่ผมอาจจะใส่ให้ดูแค่2รูนะครับ เดี๋ยวไปรอดูตอนลุ้นตอนยามกันเลยนะครับ เจอกันครับครับ พี่น้องครับ มาดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมใส่เบ็ดไว้ตรงนี้ครับแล้วผมหันไปมองข้างหลัง มันดึงสายลึดๆๆลงไปเลยนะครับ พี่น้อง ผมมาดูนะครับ ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่มันดึงสายเข้าไปจะมิดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ ว่าจะอยู่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะ คายหรือเปล่า ไม่อยู่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลองใส่เหยื่อไว้ใหม่นะครับว่า เป็นไงครับ เดี๋ยวไปดูรูต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยามกลับนะครับ เดินกลับมาดูรูนี้นะครับ สายตึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูนะครับ ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดึงกันดูนะครับ ว่ามีตัวหรือเปล่า ตึงนะครับพี่น้องตึงนะครับ มันจะใหญ่เลยนะครับ ตึง ครับพี่น้องมาดูครับโอ้โหหอบเลยกว่าจะขึ้นมา แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับตัวประมาณ3 ขีด 4 ขีดได้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ ผลงานกำลังได้ดีเลยครับสวยๆเลยครับ ครับไปดูตัวต่อไปกันครับ ครับมาดูรูนี้อีกรูครับใกล้ๆกันเลยครับพี่น้องสายตึงแล้วนะครับ แต่ดูนะครับนี่ครับเวลาเราจัดสายไม่ดีนะครับเห็นไหมมันจะไปคล้องหญ้าอยู่นะครับ อันนี้คือความผิดพลาดของเรานะครับเดี๋ยวเราลองดึงดูนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ตึงอยู่นะครับพี่น้องตึงอยู่นะครับ เหมือนจะอยู่นะครับพี่น้อง เหมือนจะอยู่นะครับ ค่อยๆหนืดๆขึ้นมาเลยนะครับ อยู่นะครับพี่น้องอยู่นะครับ โอ้โหหลุดนะครับ นี่นะครับ เราถึงบอกนะครับว่าเวลา ตกปลาไหลจะต้องจัดสายให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะหลุดอย่างเงี้ยนะครับ โอ้เสียดายมากพี่น้อง ครับเดี๋ยวตกทิ้งไว้ใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูรูนิกรูนะครับเดินมาสายตึงแล้วนะครับดูนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ อยู่นะครับพี่น้องอยู่นะครับอยู่ครับอยู่ครับ ครับอยู่ครับแต่เหมือนจะตัวไม่ใหญ่นะครับ ค่อยๆขึ้นมาเลยนะครับ อยู่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่นะครับตัวไม่ใหญ่นะครับผมดูแล้วครับดูนี่ครับโอ้โหตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้องตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรูต่อไปกันนะครับพี่น้องดูครับต่อครับมาดูตรงนี้นะครับ ผมเลาะมาดูนะครับกินสองรูเลยครับรูนู้นก็กินนะครับ เดี๋ยวเราดึงทีละรูเลยครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเดี๋ยวลองดึงดูนะครับ จะได้หรือเปล่าโหปลาไหล ดูเหมือนจะชุ่มมากเลยนะครับตรงนี้อยู่นะครับพี่น้องอยู่นะครับ อยู่นะครับ ค่อยขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ ครับเราต้องค่อยๆดึงนะครับ ให้เขาค่อยๆยอมมาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โหตัวสวยนะครับ ดูนะครับตัวสวยนะครับโอ้โหรูแรกมาแล้วครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับกินสองรูคู่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูอีกรูนะครับรูนี้เดี๋ยวผมเก็บใส่กระสอบแป๊บนึงนะครับ ดูรูนี้นะครับ มาดูรูนี้กันต่อนะครับว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับลองดึงดูนะครับ ตึงนะครับพี่น้องเหมือนจะอยู่นะครับ ไม่อยู่นะรูนี้ ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใส่กันใหม่นะครับ ดูนะครับแต่วันนี้ปลาไหลกินดีมากเลยนะครับ น้องเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะมาซ้ำใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ครับเราก็ใส่เบ็ดไว้หลายคันอยู่นะครับประมาณ10คันได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นมายามพร้อมกันนะครับพี่น้อง วันนี้เย็นแล้วผมก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันยามเช้าๆนะครับพี่น้อง ครับเจอกันยามเช้าๆครับเดี๋ยวมาดูอีกทีครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับเมื่อวานเราได้มาใส่ปลาไหลนะครับเดี๋ยวนี้เราพามายามกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับนี่ครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ นี่มีลุงเขาไม่หาแท่งปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับไปดูเลยครับ ดูหลังนี้เลยนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับสายตึงนะครับรูนี้ ลองดึงดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เบาๆนะครับ ตึงแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ไม่รู้นี่ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา เหมือนจะตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับโอ้
ออกขาวโป๊ะ ไม่รู้นี่ไม่ใช่
มาดูผลงานหมดครับ ตกไปแล้วนะครับเมื่อวาน
ได้ไหม
ครับได้ไปตัวนึงครับตรงนี้ ดูผลงานข้างบนนะครับ ว่าตัวใหญ่แค่ไหนนะครับแต่ตัวนี้ ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ ดูนะครับพี่น้องโอ้ ครับครึ่งโลไม่ขาดเลยนะครับพี่น้อง แก้วครับแก้ว ดูครับโอ้โห ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เราไปดูรูต่อไปนะครับ พี่น้องครับมาดูรูนี้นะครับ ที่เราใส่ไว้อีกเมื่อวานนะครับที่มันกินแล้วเราไม่ได้นะครับที่สายมันพัน แต่เช้านี้สายไม่ครับ
ตกไว้ไง
ครับตกไว้ครับแต่เช้านี้สายไม่พันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เบานะครับเหมือนจะไม่มีตัว โอ้ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่อีกแล้วนะรูนี้
ไม่กิน
กินแต่ไม่อยู่ครับลุง กินสองเที่ยวแล้วรูเนี้ย เราต้องมาซ้ำนะครับรูนี้เดี๋ยวไปดู คันอื่นนะครับ ว่ากินหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามดูผลงานนะครับ ครับมาดูรูนี้ครับโอ้โหเดินมาเห็นเลยนะครับ ว่า มีตัวนะครับโอ้โหนู่นครับเหลืองๆอยู่ใต้น้ำนะครับ นอนตายอยู่ข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ ว่าเป็นตัวขนาดไหนครับ ขึ้นมาดูนะครับโอ้โหตัวเท่านี้นะครับ พี่น้อง ตายนะครับ ตัวนี้ ครับขอเก็บก่อนครับเดี๋ยวไปดูรูต่อไปนะครับ รูนี้รูนะครับสายตึงนะครับรูนี้ น้ำเหมือนจะขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำไหลทะลุจากนาลงมานะครับที่เขาสูบน้ำแล้วลองดึงรูนี้ดูนะครับ เราจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอ้โห อยู่นะครับพี่น้องอยู่นะครับอยู่นะครับขึ้นมาครับ อยู่นะครับ อยู่นะครับ ถึงสู้อยู่นะครับเมื่อกี้นี้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อยู่นะครับรูนี้ เดี๋ยวคอยลุ้นนะครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ดึงสู้ไปกันนะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับดูครับตัวใหญ่ไหมครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้โห พี่น้องครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ พอได้ครับ ตัวนี้ ครับดูตัวครับ กำลังกินนะครับ แล้วหลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง หลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ซ้ำใหม่นี้กันอีกนะครับ จะมาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันนะครับ ครับพี่น้องครับมาสรุปผลงานกันเลยนะครับของเรานะครับ เมื่อวานได้3ตัวนะครับตัวสวยๆเลยนะครับแล้ววันนี้ได้อีก3ตัวนะครับพี่น้องดูนะครับนี่ แล้วก็ตัวใหญ่ในกระสอบ1ตัวนะครับตัวนี้ น่าจะมีครึ่งกิโลนะครับนี่ครับ2ตัว สวยๆเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู EP 2กันต่อนะครับผมต้องมาซ้ำหมายนี้แน่ๆเพราะว่าปลาไหลเยอะนะครับ ขนาดเราตกเบ็ดไม่กี่คันยังได้ต้อง6ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหมายจะมีตัวอีกหรือเปล่าครับแต่ผมว่าตัวน่าจะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube มือใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ EP 2ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ